สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้พี่บัวมีงานดีๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ เป็นงานที่ไม่ต้องลงทุนนะคะ ไม่ต้องสต็อกสินค้า เป็นงานอิสระที่ไม่ต้องตอกบัตรนะคะ ทำงานออนไลน์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทำงานจากที่บ้านได้ทั่วประเทศด้วย และที่สำคัญคือเป็นการสร้างรายได้จากออนไลน์ได้หลายช่องทางค่ะ งานที่กำลังพูดถึงก็คืองานนายหน้าออนไลน์ครบวงจรนะคะ ซึ่งมีระบบ เจ็ดสองสี่ Affiliate เรียกว่า ไอ คอป Product Agent นะคะ เรามีพันธมิตรนะคะ เพื่อขายประกันออนไลน์ ทั้งในส่วนของงานวินาศภัย งานประกันชีวิต งานขายรถยนต์มือสองนะคะ แล้วก็เป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มือสอง รวมถึงเป็นนายหน้าให้เช่าอาคารสำนักงานนะคะ โดยทั้งหมดนี้นะคะ เป็นการขายโดยผ่านช่องทางการขายออนไลน์ค่ะ ซึ่งเราจะมีเว็บไซต์แบบนี้นะคะ เป็นเว็บไซต์ส่วนตัวให้กับนายหน้าที่จะเข้ามาร่วมงานกับเรานะคะ จะมีลิงก์นะคะ เป็น Affiliate ให้นำไปแชร์นะคะ และหาลูกค้าคนที่สนใจเข้ามาในระบบ และเรายังสามารถเลือกได้ด้วยนะคะ ว่าเราจะเป็นคนโทรไปขายเอง หรือจะให้ Telefriend ของ เจ็ดสองสี่ เป็นคนโทรไปขายให้ ดีไหมคะ หากเป็นนายหน้าที่นี่แล้วเรามีช่องทางออนไลน์ในการสร้างรายได้ได้หลายช่องทางขนาดนี้ เจ็ดสองสี่ Affiliate นะคะ Product ไอ คอป ที่มีทั้งประกันออนไลน์ ขายรถยนต์มือสองนะคะ ให้เช่าอาคารสำนักงาน และเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มือสองนะคะ ทั้งหมดนี้เพียงแค่คุณเป็นนายหน้ากับที่นี่นะคะ คุณก็จะมีสิทธิ์สร้างรายได้หลากหลายช่องทางแบบนี้ ด้วยการสร้างรายได้ออนไลน์จากที่บ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ชื่อว่าชาตรีรักษาครับเป็น เอ็ม ดี ของเจ็ดสองสี่นะครับ ก็มีทีมงานสำหรับ ทีมทำเทเลเนาะบางคนเนี่ยอาจจะเห็นผมตั้งแต่สมัยเป็น เริ่มตั้งแต่เป็นวิทยากรเป็นอะไรก็แล้วแต่นะตอนนี้ผมก็มาทำเป็นมาเป็น เอ็ม ดี นะดูแลเจ็ดสองสี่ทั้งหมด
จริงๆพวกเราใช้ พวก affiliate แล้วนะครับใช้ affiliate ในราคาที่แพงกันนะครับแล้วก็เราก็มีช่องทางที่เป็นดิจิตอลดิจิตอลออนไลน์ที่เป็นวินาศภัยแล้วนะครับเป็นเว็บไซต์ให้อยู่ปัจจุบันนี้เรามี telefriend เกิดขึ้นมานะครับภายใต้เจ็ดสองสี่นะครับก็จะมีลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่เป็นลูกค้า direct
แนะนำตัวอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมทรงธรรมนะครับ เอ ซี นะครับ เป็น Product Manager เขาบอกว่าระบบเนี้ยมันเกิดจากการที่เราทดลองล้มลุกคลุกคลานเจ็ดสองสี่สี่กูไม่เคยมี tele แล้วเราจะเริ่มต้นยังไงเราก็เริ่มต้นในการนำรายชื่อลูกค้าเนี่ยมาลองโทรดูทำความเข้าใจ
เรื่องราวเหล่านี้ครับเราได้เรียนรู้มาตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาและพร้อมแล้วที่จะแชร์ให้กับ สมาชิก Affiliate ที่มีเบอร์และสนใจอยากจะโทรเอง และสำหรับคนที่สนใจอยากจะเปิดระบบให้พนักงานเจ็ดสองสี่โทรไปขายให้แล้วแบ่งรายได้กัน นะครับก็จะเกิดเป็นธุรกิจนี้สำหรับวันนี้ผมขอบพระคุณทุกท่านที่ให้โอกาสเราและเดี๋ยวพี่โบกับคุณตี้จะพาดูระบบทั้งหมดแล้วก็น้องๆ tele ฝั่งที่อยู่ห้องขายนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆครับสวัสดีครับ
ก็วันนี้มาร่วมงาน Open House ของ เจ็ดสองสี่ ทำให้เรามีความมั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นในบริษัท เจ็ดสองสี่ เป็นอย่างมากครับ ที่จะนำพาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Product ก็ดีที่จะนำสู่ให้กับ ประชาชนมีความมั่นใจมากขึ้นในการใช้ เจ็ดสองสี่ Affiliate มากครับ
ว้าวทุกแผนเลยครับ ฟังปุ๊บว้าว ฟังปุ๊บมีไอเดียปิ๊งเกิดขึ้นในหัวนำไปต่อยอดปฏิบัติได้ทันที เป็นแผนที่ไม่เคยพบไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ว้าวแน่นอนครับ
รู้สึกดีใจมากเลย รู้สึกแบบว่าเป็นเป็นรุ่นแรกแล้วก็เป็นรุ่นที่บุกเบิก แล้วก็เป็นเป็นเป็นความรู้สึกที่ว่าเราสามารถที่จะได้รับความรู้แล้วก็นำความรู้วันนี้ค่ะ ไปบอกต่อกับทีมงาน แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์กับตัวเราได้มากจริงๆ เรารู้ก่อนเราได้เปรียบนะคะ
ภูมิใจนะคะแล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่วันนี้ได้มาฟังในส่วนของทางระบบ telesales นะคะที่ตอนนี้เราเรียกมันว่า Telefriend นะคะน่าจะเป็น Telefriend นะคะเจ้าแรกของเมืองไทยเลยก็ได้นะคะที่เราได้ทำระบบเนี้ยพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้ทั้งกับสมาชิกนะคะให้ทั้งกับลูกค้ามีช่องทางการเลือกซื้อในส่วนของทั้งงานประกันแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆได้เพิ่มเติมค่ะ
นายหน้านะคะที่มีบัตรแล้วนะคะพี่ก็อยากจะเชิญชวนให้มาสมัครเป็น Affiliate นะคะไม่ว่าจะเป็นเป็นรถนะคะเป็นบ้านเป็นประกันวินาศภัยเป็นประกันชีวิตนะคะซึ่งมีระบบให้เราเลือกคือเรียกว่าจะคว้าเงินในอากาศได้เลยอะค่ะ เชิญชวนกันมาสมัครนะคะ
มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ท่านใดที่สนใจสร้างรายได้ออนไลน์จากที่บ้านนะคะ โดยที่ไม่กระทบกับงานประจำที่ทำอยู่ สนใจร่วมทีมกับเรานะคะ สามารถสแกนบาร์โค้ดนะคะ และก็ทักพี่บัวมาได้เลยนะคะ เรามีทีมงานสอนงานให้นะคะ และมีอบรมให้ก่อนที่จะออกไปสร้างรายได้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ